ที่ชัยภูมิ ชาวนาในพื้นที่ที่เร่งเก็บเกี่ยว จองคิวว่าจะจ้างรถเกี่ยวข้าว ก่อนที่จะถูกฝนหลงฤดูพัดหลุดร่วง จากลมแรงที่พัดต้นข้าวล้มได้รับความเสียหาย รวมทั้งไม่แย่งลานตากข้าวกันเหมือนทุกปี และยังรอความหวังค่าเก็บเกี่ยวจากรัฐบาล ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในวันนี้ที่บ้านโนนคล้อหมู่ที่ 11 ตำบลบ้านขาม อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ นายน้อยจำรูญจิต พร้อมด้วยเพื่อนเกษตรกรชาวนาในหมู่บ้านเดียวกัน ได้ว่าจ้างรถเกี่ยวข้าวจากเจ้าของรถเกี่ยว เดินทางมาจากจังหวัดภาคกลาง ลงมาทำการเกี่ยวข้าวในแปลงนาเนื้อที่กว่า 25 ไร่ ซึ่งข้าวที่ลงทุนปักดำไว้กำลังแก่จัด และพร้อมเก็บเกี่ยวผลผลิต นายน้อยกล่าวว่าในปีนี้ต้องรอคิวเกี่ยวข้าว ซึ่งมีนายหน้ามาติดต่อจากทางภาคกลางเดินทางมารับจ้างเกี่ยวข้าวให้ สำหรับราคาค่าจ้างเกี่ยวข้าวในปีนี้สูงกว่าปีที่ผ่านมา โดยเมื่อปี 2565 ราคาเกี่ยวข้าวอยู่ที่ไร่ละ 600 บาท ค่ารถอีแตนขนบรรทุกข้าวไปตากที่ลานข้าวคิดเป็นเที่ยวเที่ยวละ 250 ถึง 300 บาท หรือมากกว่านี้แล้วแต่ระยะทาง แต่เมื่อปีมาปีนี้ ราคารถเกี่ยวข้าวปรับขึ้นเป็น 650 ถึง 700 บาทต่อไร่ ซึ่งเกษตรกรก็ยอม เนื่องจากเกรงว่าจะมีลมแรงทำให้ข้าวหลุดร่วง ต้นข้าวล้ม แช่น้ำ น้ำที่เหลืออยู่ในแปลงนา รวมทั้งเกรงว่าจะมีฝนหลงฤดูพัดเข้ามา พันธุ์เมล็ดข้าวที่เพาะปลูกไว้ในฤดูเพาะปีหน้า และขายให้กับนายทุนที่รับซื้อในพื้นที่ นำเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว ค่าปัจจัยการผลิต ทั้งค่าปุ๋ย ค่าไถ่ถอนปักดำนา ค่าเกี่ยวข้าว ค่าจ้างกรอก และค่าจ้างแบกกระสอบข้าวขึ้นไปเก็บ แต่อุปสรรคสำคัญในการตากข้าวในขณะนี้คือ ฝนที่ตกลงมา หากข้าวเปียกชื้น ข้าวก็จะเป็นเชื้อราทำให้ขายไม่ได้ ขณะเดียวกัน ชาวนาหลายครอบครัวยังคงเฝ้าติดตามข่าวสารถึงการที่รัฐบาลจะพิจารณาช่วยเหลือค่าเกี่ยวข้าว เพื่อช่วยเกษตรกรลดค่าใช้จ่ายลงอีกช่องทางหนึ่งด้วยครับ โสภิตา จำรูญจิต ภาพข่าว สามารถเมฆเจดีรายงาน